นี่ครับ ต้มปลา นี่ก็เนาะ ขี้เพี้ย ขี้เพี้ย
แกเด้มั้ง แกละเด้
แกละดอเนาะ ใส่ย่องนะ ตัวนี้ก็ตุ้มตำตุ้มตำ โอ้ย ปลา
แสงจะรู้
นี่ครับ ใส่มองครับ
ตัวจีใส่ลักเอาตัวเลย
อันนี้หน้าผมเองครับ น้า อันนี้เขาไม่ได้ทำสีไฮไลท์เด้อ เขาเป็นผมหงอก สวัสดีครับ อยู่กับเปาสายลุยเหมือนเดิมครับ วันนี้ก็มาใส่มองหาอยู่หากินคือเก่าแล้วครับ ดู โอ้ พี่น้อง ใส่มองมาเมื่อกี้ไง นี่ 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 ไซส์ 7 เซนเด้อ โอ้โห ดูนี่ หมาน หมานครับ ไซส์ 7 เซนครับ ก็ไม่ค่อยหมานหรอก แต่ว่าเปาสายลุยมาทีไรนี่ ได้ตลอด นี่ครับผมก็ไม่ต่ำกว่า 5 โลครับเนี่ย นี่ครับ ต้มปลา นี่ก็เนาะ ขี้เพี้ย ขี้เพี้ยปลาครับ ผัดหมี่ ส้มตำ ลูกชิ้น นี่ ลูกยายเริง ลูกยายเริง นี่
มาต้องจับต้องเลย
ไปอะไรตัวเราเป็นเราจะถ่ายคลิปเติ้น
คุยเบิ่งโชว์ยังไม่ชัด ครับ ต้มเพียครับ ต้มเพียปลานิล